พูดถึงการเรียนนะคะมีเด็กนักเรียนมัธยมปลายค่ะอายุ 17 ปีที่ชัยภูมิค่ะเรียนออนไลน์ก็อยู่บ้านเรียนปรากฏว่าออกจากบ้านไปตามคุณยายเพราะคุณยายไปซื้อของหมู่บ้านถัดไป
ครับ
เจอขี้ยาไปดักน้องแล้วก็ใช้มีดจี้พาน้องลงป่าละเมาะข้างทางข่มขืนกระทำชำเราแล้วก็หนีลอยนวล
อยู่ไหนเนี่ยล่ะ มันเดินมานี่น่ะ
อุ๊ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สภ.
เดินมาเนี่ยน่ะจุดเกิดเหตุน่ะ
ซับใหญ่ชัยภูมิค่ะท่านผู้กำกับสภ.
จุดเกิด
ซับใหญ่พันตำรวจเอกต่อศักดิ์จันทรการตานนท์ก็เรียกประชุมกับเจ้าหน้าที่
เดินจากบ้านมานี่ แล้วก็มาเข้าจุดเกิดเหตุมองนี่
ทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะฝ่ายปกครอง ทุกฝ่ายเลยตำรวจอะไรด้วยแล้วก็ช่วยกันไปเรียกตัววัยรุ่นในหมู่บ้านที่ต้องสงสัยมาสอบสวนคือตอนนี้มองว่า อาจจะเป็นคนในท้องที่ค่ะชาวบ้านในบริเวณนั้นให้ข้อมูลบอกว่าแถวนี้มีคดีปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์อยู่บ่อยๆประกอบกับลักษณะเนี้ยเข้าใจว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับติดยาเสพติดในบริเวณใกล้เคียงอายุก็ไม่เยอะนะคะประมาณสัก20 ปีก็เลยเรียกตัวคนที่สงสัยมาสอบสวน ถามว่าลักษณะเขาเป็นยังไงทำไมถึงไปคิดว่าเขาเป็นอย่างนั้นลักษณะของคนต้องสงสัยนะคะคือเจาะหูสองข้างใส่ห่วงด้านหลังมีรอยสัก อายุประมาณ20 ปีนี่คือข้อมูลที่ผู้เสียหายให้ นี่ค่ะสเก็ตออกมาแล้วด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครเจอคนลักษณะแบบนี้ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะสภ.ซับใหญ่ ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่1ที่บ้านท่ากูบตำบลท่ากูบคุณวิเชียรอายาดีค่ะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น15 กันยายนที่ผ่านมานี่เองประมาณบ่าย 3กลางวันแสกๆนี่นะคะ น้องเนี่ยเรียนออนไลน์อยู่กับบ้านแต่ว่าออกจากบ้านไปตามยายคุณยายไปซื้ออาหารที่หมู่บ้านติดกันออกจากบ้านตัวเองได้แค่ประมาณ100 เมตรเท่านั้นนะคะก็มีชายวัยรุ่นลักษณะอย่างที่บอก ใช้มีดจี้น้องคือขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นน้องเดินอยู่ ใช้มีดจี้แล้วพาลงป่าละเมาะข่มขืนกระทำชำเรา น้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านนะคะหลังจากนั้นแล้วก็พากันไปแจ้งความที่สภ.ซับใหญ่แต่ว่าข่าวดีคือตำรวจบอกว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้คงจะพอรู้เบาะแสอะไรแล้วนะคะ
อืมครับ